อะไรนะ
ยืนโยกอยู่ข้างๆตลอด
พี่เห็นแล้วล่ะ
นะคะ
จ๋ามันมากเลย
มันอยู่คนเดียวเลย
อ่า พี่แหลม
พี่แหลมอย่าเพิ่งไปค่ะ
พี่แหลมมาคุยกันก่อนแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่แหลมขอเสียงกรี๊ดดังให้พี่แหลมหน่อยครับ นี่ผมถามเลยดีกว่านะครับพูดถึงสามเพลงนะครับสุนัขของนายหนีคดีนะครับดวงดาวสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสามเพลงนี้
ก็เป็นสามเพลงที่เขียนขึ้นมาเพื่อภาพยนตร์เรื่องมือปืน เป็นความตั้งใจที่ร่วมกันกลับมากับพุทธเนี่ยตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยเพลงในดวงดาวสีน้ำเงิน ในห้องตัดของภาพยนตร์เรื่อง วัยหนุ่มนะตอนนั้น นะครับพุทธก็มีต้นสารอยู่ผมก็มีมาพอดีมันบังเอิญสุดๆเลยอ่ะ และในเวลาต่อมาพุทธก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ส่งมา
ครับ
แล้วก็ชวนผมเข้าไปเล่น
ครับ
ในช่วง ที่แต่งเพลงสุนัขของนายคือช่วงที่ พวกผมเข้าไปเรียนเวิร์กช็อปกันแล้วแล้วก็พอจะเข้าใจว่าชีวิตมือปืนนี่เขาเป็นยังไง เขาน้อยเนื้อต่ำใจยังไงเขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ได้คุณค่าอะไรมากหรอก ทำภารกิจใหญ่โตให้นายก็ไม่ได้กินไวน์กับนายก็หรอก เขาก็แค่สุนัขของนายอะไรประมาณนั้น
อ๋อพอดีพอดี นายทานวายอยู่โต๊ะหน้าเลยฮะ
นั่นเลย
ครับผมผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ไออันนี้นายคุณเหรอครับ
โอ้ครับนายใหญ่เลย
เอานายใหญ่เลยนะครับโอเคงั้นเอาไมค์ขวดเลยครับ
ได้ครับ นั่นนะฮะ
ไอ้เพลงอีกเพลงแหละครับ
อีกเพลงชื่อเพลงว่าหนีคดีนะหนีคดีเนี่ยถูกเขียนขึ้นในตอนที่
ครับผม
ผมแล้วก็น้องๆเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยเดินทางไปที่เพชรบุรี นะครับเราขึ้นรถไฟไปในฉากที่ พวกเราต้องหนีคดีใหญ่เลยเพราะว่าโอ้โหสร้างคดีอีกแล้วพวกมือปืน
ครับ ครับเอ๊ะสะกิดอะไรผมอะครับ
โอ้โหพี่
ผมหนีคดีไม่ได้ครับก็จำได้ฮะ
ชวนพี่ไปด้วย นะก็หนีคดีไปนะครับไปถึงเพชรบุรี
ครับ ครับ
นะครับเดินทางไป
คนนั้นบ้านผมเลยนะ
โอ้เยี่ยมเลย
บ้านลาดบ้านลาด
สุดยอดนะตรงนั้นนะทีเด็ดนะ
ครับทีเด็ดเลยครับ
ทีเด็ดนะ ทีนี้ไปนะฮะนั่งรถกันไปเรื่อยๆผมก็จะกีตาร์ไปด้วยนะครับปลายทางตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตเล่าพอสังเขปนะ
ครับ
คนที่รออยู่คือคนที่ให้ข้อมูลคุณพุทธเนี่ยสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเป็นอดีตมือปืนอันนี้ปลดระวางเรียบร้อยแล้วดูแลคนในชุมชนแบบอย่างดีงามมากนะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยเล่าได้ฟังเรื่องราวของเขาว่าชีวิตของเขาเนี่ยหักเหมาเป็นมือปืนได้อย่างไร ผมก็อยู่มันมันล้นในหัวใจไปหมดแล้วฮะมันเหมือนว่าฝนมันต้องตกแล้วทีนี้เอาตกเอาตอนเช้า ทุกคนก็นอนอยู่ผมยังแต่งเพลงอยู่เลยด้วยความตื่นเต้นก็ส่งให้พุทธเข้าไปในช่วงบ่ายก็กลายเป็นเพลงหนีคดีที่เกิดขึ้นต่อมาครับ
ครับ ผมว่านี่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าจักรวาลของพุทธเขาอีกนานอีกไม่นานเราคงจะได้ดูอีกหลายภาคนะฮะ นะครับก็แล้วแต่เพลงนะครับที่เขาแต่ง
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าจะได้ดูได้เจออะไรกันบ้างนะคะจ๋าว่าพี่แหลมคนเดียวก็ไม่น่าจะพอนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอต้อนรับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะคะ
ครับ โย
คุณเฟยพัฒน์เอกแสงกุลฟ้าสริกาศาสตร์สินสุภาเบนเบนจามินโจเซฟวานีค อาอรรถกรบุญเพ็ง พี่ตุ๋ยอรุณภาวิไลและผู้กำกับของเราพุฒิพงษ์นาคทองค่ะ
ผู้กำกับเชิญเลยครับผู้กำกับเชิญตรงนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าคุณอาวอด้วยนะคะ
เราถามเลยมะ
ถามเลย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ตุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีอาวอค่ะ
พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับพี่พี่ตุ๋ยเป็นไงบ้างครับสบายดีนะครับ
สวัสดี เธอเลิกเป็นนักเลงหรือยัง
พี่ครับคนละเรื่องครับพี่
อ๋อโอเค
เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเป็นไงบ้างครับ
จ๋าถามได้ไหมคะจ๋าอยากถามพี่พุทธอ่ะ
อยากจะถามก่อนนะครับพี่แหลมเฟ ย นะครับเบนนะครับแล้วก็อานะครับ มาร่วมงานกับพุทธอีกครั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่แหลมก่อนเลย
ก็ผมกับพุทธคุ้นเคยกันมาตั้งแต่โฟร์คิงภาคแรกแล้ว เพราะฉะนั้นการเข้ามาเอ่อเอ่อเล่นภาพยนตร์เรื่องมือปืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้รู้สึกแบบ เก้อเขินอะไร อยากจะมากระโดดเล่นกับเขาด้วยเนี่ย ไม่รู้ก็จะพาไปไหน พาผมไปมือปืนอีกแล้ว เนี่ย เขาก็ว่าผมดูใช่ดิ
พี่เต่าคะก่อนที่พี่จะไปนักแสดงท่านอื่นๆจะขอถามผู้กำกับจ๋าก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
เออจะถามคุณพุทธก่อนดีกว่านะคะว่าสำหรับเรื่องมือปืนเนี่ยค่ะมันมีที่มายังไงทำไมถึงอยากจะเล่าเรื่องมือปืนช่วยบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็มีที่มาที่ไปตอนผมปิดกล้องวัยหนุ่มครับ พอดีมีพี่ผู้ใหญ่ครับวันนี้ก็มาด้วยครับเขาพี่ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เป็นคนช่วยเหลือผมตั้งแต่ตอนวัยหนุ่มเป็นคนหาสถานที่ location ให้แล้วก็พี่เขาพาผมเลี้ยงปิดกล้องแล้วก็ ตอนนั้นผมยังไม่ได้มีความคิดอะไรที่จะมีโปรเจกต์เรื่องต่อไปเลยจนกระทั่งพี่ก็บอกว่าพุทธไม่สนใจทำหนังมือปืนเพชรบุรีบ้างเหรอผมก็นั่งนิ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ในใจผมคิดตลอดว่าอุ้ยเข้าข้อเราเลย แต่ก็ยังยังอย่างเชิงนิดนึงครับก็บอกได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับไปตัดวัยหนุ่มให้เสร็จก่อน จนกระทั่งพอมาวัยหนุ่มปุ๊บพี่แหลมร้องเพลงให้ฟังผมก็เลยบอกพี่ครับผมสนใจครับก็เลยไป research ข้อมูลต่อเลยครับพี่ครับ
มันเป็นอย่างนี้ง้างมาเจอพอดีเลย
เอาเอาง้างเลยนะ
ค่ะ
ง้างมาเจอเมื่อกี้พี่แหลมก็ตอบไปแล้ว
ค่ะ
นะครับว่ากลับมาทำงานร่วมกับพี่พุทธอีกเป็นยังไง
ค่ะ
พี่เฟยครับ
ครับผมก็เข้าข้อครับ
เข้าข้อฮะ
ใช่เข้าข้อเหมือนกันครับ
เต็มแข้งไหมฮะ
แบบเต็มแข้งครับ คือผมรู้สึกว่าทำงานพี่พุทธแล้วสบายใจเหมือนแบบว่าเราผมรู้สึกว่าพี่เขาไว้ใจผมแล้วผมก็ไว้ใจที่ให้เขากำกับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอการทำงานที่ทำร่วมกันน่ะจะได้ศักยภาพที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็พอพี่พุทธเอ่อโทรมาชวนผมก็รับเลยครับ
ครับยอดเยี่ยมครับเบนครับทำงานพุทธอีกครั้ง
ก็เข้าข้อเหมือนกันนะฮะ
เข้าคอเต็มแข้ง
เข้าแข้งด้วยเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหเขาเรียกเต็มตีนป่ะฮะ
เต็มโอ้เต็มเท้าเลยฮะใช่แล้วก็เหมือนสนิทพอได้สนิทกับแก๊งวัยหนุ่มด้วยวันนี้แก๊งวัยหนุ่มก็มาขอเสียงตบมือให้แก๊งวัยหนุ่มนะฮะ
อ๋อฮะ
yeah <laughs> ก็พอสนิทกันอยู่แล้วนอกนอกเหนือจากการทำงานอย่างเงี้ยพอทำงานมันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกกดดันหรืออะไรเลย แล้วพอเข้าบทมันก็ได้เข้าได้อย่างเต็มที่อะฮะเวิร์กช็อปก็ไม่ได้ต้องมานั่งทำลายกำแพงอะไรกัน ก็ลุยงานเต็มที่เลยครับครับ
แล้วแล้วอาครับอา อาอาอาทำอาชีพอะไรครับไม่เป็นผู้ช่วยแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆเป็นนะครับจ้างได้นะครับ
ออกมาเบียดเบียดเบียนพวกผม
ได้ได้หมดเลยครับทำได้หมดเลยครับครับพี่ใช่ครับ
อ๋อได้หมดนะครับตอนนี้นะครับ ครับทำงานพี่พุทธเป็นไงบ้างครับ
ก็ happy ครับสนุกสนานครับ
ครับเต็มตัวเลยนะคราวนี้
เต็มตัวครับพี่
รอเต็มข้อ
เต็มข้อเต็มแข้งครับพี่
ครับ
มีเครียดมีกดดันบ้างครับ แต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่ครับพี่เต๋า ให้มันออกมาดีที่สุดครับพี่
ครับผมอ่ามาถึงนี่ครับสาวสวยของเราน้องฟ้าครับทำงานกับพี่พุทธครั้งแรกรู้สึกยังไงครับเป็นงานเสียงเปลี่ยนไหม
ฮะ
ทำงานกับพี่พุทธ
เสียงเสียงเปลี่ยน
ค่ะ
ครั้งแรก
มากค่ะ
รู้สึกเป็นไงคะ
ก็รู้สึกเต็มข้อเหมือนกันค่ะผู้หญิงก็ไม่เว้น
โอ้ชอบชอบชอบ
เออผู้หญิงเขาก็ไม่เว้นเหมือนกัน ค่อนข้างเต็มที่พี่เป็นคนมีภาพชัดค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทำงานได้สนุกสบายใจเพราะว่าทุกคนก็เหมือนแบบเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยอืม
ครับผม
ค่ะ
คราวนี้มาถึงอยากผมอยากถามอีกคนหนึ่งมาให้ผมถามได้ไหมครับ
ได้เลย
พี่ตุ๋ยครับ
ค่ะ
พี่พี่ตุ๋ยครับตอนนี้ได้มาเล่นกับพุทธนะฮะเล่นแบบเต็มตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็ happy
ครับ
มีความสุข
ครับ
เพราะว่า มันเป็นผลงานที่ โอ้โห เราไม่
โอ้โหโอ้โหกี่แก้วแล้วครับเนี่ย
โอ้โห เราไม่ได้ทำงานแบบนี้มานานแล้ว
ครับ
งานที่แบบ โอ้โห
โอ้โห แม่สดชื่นนะฮะ
นกฉัตรชัย
ครับผม
วันนี้ไม่ได้มา
ครับ
ค่ะ
แต่โอ้โหไง
โอ้โห พี่ผมว่าพอไหมฮะพี่
ค่ะ
พี่ตุ๋ยครับกี่ปีแล้วพี่ไม่ได้มาเล่นหนังอ่าถามเลย
นานนานนานมากครับ
นะประมาณกี่ปีพี่ไม่ได้นับโลกทั้งใบนะฮะอันนั้นสามสิบนะพี่
ผมไปทำร้านอาหารมาเอ่อ สิบกว่าปี
ครับ
สามร้าน
ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่อยๆขยายเอ่อเป็นสามร้านแล้วก็ คือมันเจ๊งไปเรื่อยๆ
พวกเราให้กำลังใจพี่ครับ
ไม่เป็นไร แต่ว่าพอมาเจอกับการที่ได้มา เล่นภาพยนตร์อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณพุทธเขาให้ผมเล่นเรื่องโฟคิง เป็นคนตกปลา
ครับ
ฉากเดียว
ครับเขาเขาให้เกียรติ
ไม่น่าเชื่อว่าผมสามารถ
เขาให้เกียรติพี่มาก ครับ
ทำให้เขาชอบ
ครับ
ได้ แล้ว
โอ้โหแม่พี่
พอมามือปืนเนี่ย ผมก็เลยเจอกับศึกหนักเลย ก็คือเป็น อะไรที่ ยุ่งยากมากอ่ะ เห็นบทแล้วก็แบบว่าชอบเลยเพราะบทมันยุ่งยากมาก แต่ในบทนั้นน่ะ เวลาผมบอกว่า ผมอยากเล่นแบบเนี้ย พุทธก็ให้เล่นผมอยากเล่นอย่างเงี้ยพุทธก็ให้เล่นผมอยากเล่นอย่างนี้พุทธก็ให้เล่น
ครับ
เอ้ยพุทธมันเป็นมีเป็นผู้กำกับหรือกูเป็นผู้กำกับวะ
ครับโอ้
คือ จริงๆพุทธเป็นผู้กำกับ
ครับ
แต่ว่า เขาไม่มีขีดจำกัดของนักแสดง
ครับ
เขาอนุญาตให้นิรุต เอ้ยไม่ใช่นิรุตใครวะ พี่นกพี่นก พี่นกสามารถ เล่นแบบที่พี่นกเล่นได้
ครับ
แล้วผมอยากเล่นอย่าง ที่ผมอยากเล่นได้
ครับ
เฮ้ยมีผู้กำกับแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้ครับโอ้ขอบคุณพูดมากนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
โอ้โห โอ้โห
โอเค
เอาวอวอ
อว
เอาวอมั่ง
อวคะขอถาม
โอ้โหไหมครับอว
โอ้โหค่ะโอ้โห
ไม่ละ
อวคะภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูยังไงคะ
น่าดูยังไงเหรอฮะเอ่อน่าดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นดาราเป็นนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเด็กนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับครับ
ครับ
ผู้กำกับโทรมาถามผมว่าตอนโฟคิงเนี่ยที่ผมไปดูกับ เป้อารักษ์นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ซีนเดียวแล้วเรื่องนี้ เนี่ยเป้อยู่นี่ครับปรบมือให้เป้ด้วยครับ วันนี้มากันหมดเลยนะครับก็ขอบคุณพุทธครับเพราะพุทธถามผมว่าอาครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ผมจะเรียนเชิญอามาเต็มข้อสักเรื่องอ่ะอาจะรับไหม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอเครับครับ
ตาย
แต่
ไม่ตาย
ฮะเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้
ยัง
เดี๋ยว
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูกัน
รุ่นใหญ่คุยกันเองไหมฮะ
ฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งคุยกับนกฉัตรชัยมา
ครับ
นกฉัตรชัยเขาบอกผมว่า
ครับ
โอ้โหพี่ ผมเข้ากับปุ๋ยอรุณภาวิไล
สุดยอด
แม่งสิบเทคไม่เหมือนกันเลยสักเทค โอ้โห
ขอบคุณมากครับอ่านี่
ขอบคุณครับ
คือในเรื่องนะฮะมือปืนเนี่ยมันจะมีฉากแอคชั่นเยอะมากผมว่าแหลมมาเป็นตัวแทนดีกว่ามันจะมีฉากที่แหลมเนี่ยบุกเข้าไปยิงคือตอนพี่เด็กๆมันเหมือนหนังฮ่องกงอ่ะเออฉากนี้มันเป็นแบบยากง่ายยังไงแล้วรู้สึกยังไง
มันมีการซักซ้อมคิวกันอย่างแม่นยำแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนเลย ผมเฟย ในฉากบุกเข้ายิงก็เล่นกันเองขับมอเตอร์ไซค์เฟยก็ขับเอง และขับเก่งมากอะฮะนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทำให้ผมมั่นใจว่าโอเคถ้าผมซ้อนเข้าไปเนี่ยผมไม่เป็นไร ไปได้เล่นคอนเสิร์ตต่อได้อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
ครับแน่นอน
พวกเราเนี่ยเรียนการยิงปืนกันอย่างถูกวิธีเพื่อเตรียมไปเข้ากองถ่ายเพราะนั้นเพื่ออะไรเพื่อ save ตัวพวกเราด้วยแล้วก็ผู้ที่มาร่วมเล่นเพราะนั้น ต้องดูฮะ ต้องดู
ของเฟยก็มีฉากมีดใช่ไหมคะ
ครับครับ
เป็นยังไงเอ่ย
ที่เห็นใน teaser ใช่ไหมครับจริงอยากให้เข้าไปดูในในโรงมากกว่าครับคือจริงๆซีนนี้ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่อ่านบทแล้วแล้วก็คุยกับพี่พุทธแล้วว่าซีนนี้น่าจะหนักมากซึ่งบ่อที่เห็นเนี่ยมันเป็นบ่อเย็นครับอยู่ในอยู่ในซาวน่าอยากให้ดูครับว่าบ่อนั้นน่ะจริงๆอ่ะทีมงานบอกแล้วว่าปิดแล้วนะ
ครับ
อืม
ปิดแล้วบ่อไม่เย็นแล้ว
ค่ะ
เป็นไงฮะ
แต่แค่ปิดเครื่องทำให้มันเย็นนะแต่มันทำมาหลายวันแล้วมันก็ยังเย็นอยู่ครับ
มันเย็นไปแล้ว โอเค
และ โอ้โหทั้งคืนนะถ่ายทั้งคืนก็อยากให้ดูซีนนั้นมากเพราะว่าโหซีนนั้นหนักมากก็อยู่กับอาวอเนี่ยครับ
โอเคค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยคำว่า โอ้โหจริง
โอ้โหต้องเข้าไปดู
ๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ อยากจะให้คุณพุทธฝากกับทุกๆคนหน่อยค่ะ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูยังไง แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับทุกคนคะ
ผมก็ขอเป็นตัวแทนของทีมงาน มือปืนครับแล้วก็ขอเป็นทีมตัวแทนของทีมค่ายครับก็ขอ ฝากโปรเจกต์ภาพยนตร์มือปืนด้วยครับพวกผมตั้งใจทำกันเต็มกันเต็มที่แล้วก็ผมขอเป็นตัวแทนของคนทำหนังไทยทุกๆคนของพี่น้องทุกๆคนนะครับอยากขอฝากภาพยนตร์ไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผมอยากเห็นหนังไทยกลับมาเฟื่องฟูเหมือนตอนที่พี่อุ๋ยทำตอนสองสี่เก้าทำปีสองห้าสี่ศูนย์ช่วงนั้นหนังไทยเฟื่องฟูมากผมอยากเห็นทุกคนกลับมาดูหนังไทยอีกรอบครับขอกำลังใจให้ทุกๆคนในการทำหนังไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ
เยี่ยมครับ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ และนี่คือทีมผู้กำกับและนักแสดงจากมือปืนค่ะ
ครับ อ่าเรามาถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ใช่แล้วตอนนี้นะคะเป็นเซตแรก